วันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับมหกรรมหนังสือนะครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม นะครับจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีสุดยอดซีรีส์ครับคู่มือบริหารธุรกิจครอบครัวนะครับเป็นเซตสามเล่มนะครับในราคาโปรโมชั่นเพียงแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นประกอบไปด้วยธุรกิจหนังสือเล่มแรกนะครับจะเป็นสืบทอดธุรกิจครอบครัวครับชี้แนวทางบริหารธุรกิจครอบครัวให้ประสบความสำเร็จและสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างยั่งยืนครับเล่มที่สองครับเป็นยุทธศาสตร์สำหรับการวางแผนธุรกิจครอบครัวครับจะรวมเอาแม่แบบการวางแผนและการตัดสินใจพร้อมกรณีศึกษาครับของธุรกิจครอบครัวที่มีชื่อเสียงหลายแห่งเพื่อให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวและธุรกิจไปด้วยกันได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนครับและเล่มสุดท้ายนะครับธรรมนูญครอบครัวครับจะให้มุมมองครับแล้วก็สร้างกำลังใจให้กับทุกคนที่หวังจะให้ธุรกิจครอบครัวนั้นดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นและก็ยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีของสมาชิกในครอบครัวเอาไว้อีกด้วยนะครับพบกันที่บูธ อาร์ ยี่สิบห้า ของ Media Associated นะครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม ครับเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ถึง เจ็ด เมษายนนะครับณ ฮอลล์ ห้าถึงแปด ชั้น แอล จี ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจครับ
สามารถไปซื้อนะคะ Pocket Book อันนี้ได้นะคะ รวมไปถึงหนังสืออื่น ๆ ที่น่าสนใจค่ะ ทั้งในหมวดธุรกิจอาหารนะคะ แล้วก็เรื่องของครัวและก็บ้านได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแหมการทำธุรกิจนั้นมีความสำคัญมากเฉพาะธุรกิจครอบครัวบางคนบอกกลัวว่าเอ๊ะจะเสียความสัมพันธ์หรือเปล่านะครับซีรีส์นี้นี่สามเล่มเยอะมากเลย
อ่า ใช่ค่ะ
สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับพรุ่งนี้ที่บูธของ
ใช่ค่ะ
Media Associated ครับ